ผมมีคำถามเกี่ยวข้องกับตั๋ว PN ถามผู้รู้หน่อยครับ ผมเปิดร้านขายของ ขายปากกาชิ้นนี้ นี่นะ ปากกาชิ้นนี้ผมระบุราคาไว้ 1,000 บาท มีคนซื้อปากกาของผมไปหนึ่งแท่งคือ 1,000 บาท ณ วันนี้ แต่ผมยังไม่ได้ตังค์ ผมได้รับมาเป็นตั๋ว PN หรือสัญญาการใช้เงิน 1,000 บาท คำถาม ยอดขายนี้ต้องบันทึกลงในงบกำไรขาดทุนของบริษัท แล้วก็ต้องถูกคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มด้วย ณ วันได้ขายของใช่หรือไม่ แต่ถ้าบอกว่าตั๋ว PN จะบันทึกก็ต่อเมื่อได้รับเงินแล้ว ก็บอกผมด้วย ผมจะได้ไม่ต้องบันทึก ผมจะได้ขอตั๋ว PN มาก่อน ผมจะบันทึกรายการนี้หรือค่าปากกาเนี่ยที่ผมขายเนี่ย อีก 3 เดือนข้างหน้า ก็ได้ใช่ไหม หรือถ้าตั๋ว PN นั้น ผมไม่ได้รับเงิน แต่ขายของไปแล้วเนี่ย ขายปากกาไปแล้วเนี่ย ผมก็บันทึกยอดขายไม่ได้ใช่ไหม ดังนั้นผมไม่ต้องเสียภาษีค่าขายปากกาด้ามนี้ 1,000 บาทใช่หรือไม่ ผมฝากถามผู้รู้หน่อยครับ งง เพราะเท่าที่ผมเรียนมามันคนละเรื่องเนาะ การซื้อการขายมันต้องบันทึกอยู่ในงบกำไรขาดทุนไปแล้วเนาะ แต่ว่าการที่คุณเป็นลูกหนี้การค้า หรือการได้รับตั๋ว PN เป็นเจ้าหนี้การค้า คุณก็ไปบันทึกอยู่ในงบดุลบริษัท หรืองบดุลของตัวเองเนาะ ว่าเป็นทรัพย์สินหรือหนี้สินใช่ไหม แต่คุณไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับงบกำไรขาดทุนใช่ไหม เพราะคุณขายไปแล้วถูกต้องไหม หรือสิ่งที่ผมเข้าใจมันผิด ช่วยโปรดให้ความกระจ่างกับผมหน่อย จะได้ทำตัวถูกครับ ตอนนี้สับสนมากเลยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ